วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ปะทะคริสตัลพาเลซณ สนาม King Power Stadium เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ราคาบอลเลสเตอร์ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ แบรนแดน ร็อดเจอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ทีมวันนี้ขาดหน้าเดิมแต่จะมีที่ลงรวมๆอย่างพร้อม หลักๆผู้รักษาประตูจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลกองหลังจอห์นนี่อีแวนยืนคู่กับชากราโซยุนซู และคู่กองหน้าจะวางเจมี่วาร์ดี้ประสานงานกับเคเลซี่อิเฮียนาโช ส่วนทางด้านรอยฮอดสันของคริสตัลพาเลซยังขาดสามตัวหลัก ทีมเองยังคงต้องปรับทัพกันไป ที่ลงได้จะเป็นเวนเฮเนซี่ลงเฝ้าเสากองหลังสกอตแดนยืนคู่กับแกรี่เคฮิลเกมรุกนอกนั้นก็หวังจะเป็นวิลฟรีดซาฮาที่จะคอยปั่นป่วนและให้จอร์แดนอายิวยืนหน้าเป้ารอทำประตู ฟอร์มคู่นี้ไม่ห่างกันมากแม้อันดับจะห่างกันเยอะก็ตาม เลสเตอร์ช่วงนี้บอกเลยว่าพวกเขาฟอร์มนั้นแผ่วลงสี่เกมแล้วที่ยังไม่ชนะใครแต้มนั้นไม่คืบหน้ากับอันดับสามมีห้าสิบห้าคะแนนมีเชลซีและผีแดงตามมาติดๆแล้ว ส่วนคริสตัลพาเลซฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สองเกมหลังแพ้รวดราคาบอลนั้นออกอยู่ที่ครึ่งควบลูกเลสเตอร์ต่อบอกเลยว่าไม่ง่ายเพราะ head to head พาเลซทำได้ดีกว่างานนี้รองจะดีกว่าผลที่คาดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฮาเวียร์ บาร์นดาวรุ่งของเลสเตอร์กล่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เลสเตอร์จะต้องเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเสาร์นี้ เลสเตอร์ไม่พบกับชัยชนะในลีกมาสามนัดติดต่อกันหลังจากกลับมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเกมนัดที่พบกับพาเลซลูกทีมของร็อดเจอร์จะได้กลับมาเล่นในถิ่น King Power Stadium อีกครั้งหลังจากที่ลงเล่นในบ้านในเกมกับไบรตันในพรีเมียร์ลีกและกับเชลซีในเกม เอฟ เอ คัพ พวกเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นระดับเดียวกับที่เราลงเล่นมาตลอดฤดูกาลนี้ถ้าเราไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ควรจะเป็นผลการแข่งขันที่ดีก็คงไม่ตามมาเป็นเรื่องดีที่ได้กลับมาเล่นที่บ้านหลังจากที่มีผลการแข่งขันไม่ดีมา สองสาม เกมนี่เป็นโอกาสดีที่เราจะกลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้งเราแค่ต้องยืนหยัดสู้ต่อไปและหวังว่าเราจะกลับมาคว้าชัยชนะได้ โทนี่คอตตี้อดีตกองหน้าร่างเล็กของเลสเตอร์ที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็น commentator ให้กับ แอล ซี เอฟ ซี ที วี ให้ความเห็น หลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เลสเตอร์บุกไปพ่ายเอเวอร์ตันว่าเลสเตอร์ทำได้ดีกว่าเอเวอร์ตันชัดเจนแต่ขาดแค่จังหวะจบสกอร์เท่านั้น มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเลสเตอร์ เพราะถ้าคุณมองเกมโดยรวมทั้งหมด เลสเตอร์คือทีมที่ดีกว่า แต่บอลสุดท้ายของพวกเขาไม่สามารถจบสกอร์ได้ ประตูแรกของเอเวอร์ตันถือว่ายอดเยี่ยม แต่ในช่วงที่เหลือของเกม คุณจะรู้สึกได้ว่าเลสเตอร์คือทีมที่คุมเกมเอาไว้ได้ ทั้งการครองบอลและการพยายามทำประตู ยี่สิบ นาทีแรกในครึ่งหลัง เลสเตอร์คุมเกมไว้ได้ทั้งหมด แต่แอนเชลอตติก็เปลี่ยนแผนการเล่น และมันก็พิสูจน์ว่าส่งผลสำคัญต่อเกม การส่งเยเรมีน่าลงมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวที่ สาม ทำให้เป็นงานยากที่เลสเตอร์จะเจาะเข้าไปได้